มากินกะเพราครับกะเพราราดไข่ดาวครับบ้านเกิดครับโอ้ร้านแฟนพี่ยศครับเนี่ย เฮ็ดถนนครับท่านนี้แล้วอยู่ ปากทางที่บ้านผมครับ เฮ็ดถนนสี่เลนทางนี่ไปอำเภอเมียก <coughs> ปากทางฮี มันไทยหลายหมื่น ยับร้านเข้าไปข้างในหน่อยครับ ตะกี้ร้านอยู่ฝั่งทางบุญ ยับเข้ามาข้างในแล้วเฮ็ดถนน แล้วต้องยับเข้ามาทางพี่ ทอดไข่เหลืองสุกเลย
ไปจักหมองแล้ว ไปจักหมองแล้ว
ฮะ
ไปได้จักหมองแล้ว
หลายแล้วรีวิวไปเรื่อยนะ ร้านมันของร้านคาเฟ่ก็ไปแล้ว
อัน หมู่บ้านก่อน ซุ่มหนองคายมาถามหาตู
ไป
เด็กน้อยวัยรุ่นสามคน
แม่นอยู่บ่
หมู่บ้านหมู่ก่อน ว่าหูจักบ้าน อัน
โอ้
ว่าหูจัก
เตี้ย โอ้
ก็เลยบอกทางเขาไป
เออ
เขามาแวะกินเขาซุ่มมีขาประจำ
เออ FC มันหลายแล้ว FC ถามหาผมหลายแล้ว
ก็เลยบอกทางเขาไป
สุกๆเลยสุกๆเลย
แล้ว
สุกเลย
ไปร้านพยาบาลไหมร้านยายสอน
ฮะ อะไรกันนะ
ร้านยายสอน
เตี้ย <laughs> ว่านไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนั่นก็แซ่บอยู่
ร้านไหนล่ะ
ร้านในบ้านนะ กะเพราราดไข่ดาวครับผม นี่ครับกะเพราราดไข่ดาวครับโอ้น่าอร่อยมากเลย จางแจ่วบ่ได้ปรุงน้ำพริกน้ำปลายากเด้อครับร้านเพิ่นผัด แซ่บผัดนัวขนาดครับ ผัดพอดีเลยบ่ต้องปรุงน้ำปลาเพิ่มก็ได้ครับน้ำพริกน้ำปลาบ่ต้องปรุง ไข่ดาวครับไข่ดาว อืม อืม เขาสุดยอดครับ ปลาขึ้นอยู่มื้อนี้ หยังก็บ่พ้นผัดกะเพราดอกครับผม กินง่าย จั่งผัดกะเพรานี่ล่ะ มื้อนี้มาถ่ายร้านเพิ่นหลายมื้อครับมา ถ่ายเบิ่งสถานการณ์เป็นจั่งใดหน้าบ้าน ซึ่งผมบอกแล้วเฮ็ดถนนสี่เลนทันแล้ว <laughs> มาถึกช่วงหน้าฝนพอดีเลยหยุดเฮ็ดจักชั่วคราว ซุมเฮ็ดงานก่อสร้างถนนทางหลวงก็เด้ เคลื่อนย้ายร้านมันเข้ามาข้างในจักหน่อย เขาเจ้าเฮ็ดถนนสี่เลน ขยับร้านเข้ามาอีกจักหน่อยครับ ตะกี้ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ฝั่งทางพุ้นแหละนะแต่เราหยับเข้ามาอีก ฟังมันเสียจัง ปรุงน้ำปลา พริกน้ำปลาใส่กัน ตักกินได้ผัดกะเพราส่วนหลาย ข้าวเจ้าก็สิเหลือ ผัดกะเพราสิหมดก่อนครับ อันนี้ 50 บาทครับ แต่ว่ารวมไข่ดาวก็อยู่ 40 บาท